พี่ยังจำฉันได้ไหม
อ้าวคุณนี่เอง จำได้สิครับ เชิญนั่งก่อนครับมาเชิญครับ
ร้านพี่ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
อืม
ถ้างั้นวันนี้พี่เลี้ยงข้าวฉันกับเพื่อนฉันหน่อยสิคะ
ได้สิครับ วันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง อยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะครับ สั่งอะไรดีครับ
โห งั้นแบบเนี้ยก็สั่งได้ไม่อั้นเลยสิ
อืม สั่งได้เต็มที่เลยนะ พี่เขาอ่ะใจดี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ งั้นเอาตำแตงหนึ่งค่ะ แล้วก็ไก่ย่างอบโอ่งหนึ่ง ตำไทยอีกหนึ่งค่ะ
ส่วนของฉันเอายำปลาแซลมอนหนึ่งยำปูม้าหนึ่งนะคะ ข้าวเปล่าสอง แกเอาน้ำอะไรดีอะ
เอาเป๊ปซี่ละกัน
เป๊ปซี่สองนะคะ
ครับ สั่งอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ยังไม่เอาก่อนค่ะ
ครับ
ถ้างั้นฉันขออนุญาตคิดค่าอาหารก่อนเลยนะคะ ค่าอาหารทั้งหมด 1,200 บาทค่ะ
ออน ออนทำอะไรเนี่ย นี่แขกของพี่นะ แล้วพี่ก็บอกเขาแล้วด้วยว่าพี่จะเลี้ยงพวกเขาอ่ะ งั้นเดี๋ยวรออาหารสักครู่นะครับ
พี่นี่ใจดีจังเลยนะคะ
ครับ ออน มานี่เลย มาคุยกันให้รู้เรื่อง ออน วันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม
พี่ตาล พี่จะไปเลี้ยงพวกนั้นทำไม พี่ก็รู้อยู่ว่าร้านของเราเนี่ยมันจะเจ๊งอยู่แล้ว พี่จะไปใจดีกับพวกมันทำไม
ออน ออนจะพูดเสียงดังทำไมเนี่ย เรื่องร้านน่ะ ออนไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวพี่จัดการเอง ไปทำอาหารได้แล้วไป อาหารมาแล้วครับ
โห น่ากินทั้งนั้นเลยอะ
นี่ไม่ใช่แค่น่ากินอย่างเดียวนะ ฉัน confirm ได้เลยว่าร้านเนี่ยอร่อยทุกเมนูจ้ะ
จริงดิ อร่อยแบบเนี้ยต้องสั่งเพิ่มแล้วไหม
ได้สิครับอยากกินอะไรเพิ่มสั่งได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ออน มานี่เลย
อืม ต้มแห้งอร่อยมากเลยอะแก อืม อืมไก่ย่างก็อร่อยอะ แกวันหลังมาอีกนะ
ได้สิจะมากินทุกวันก็ยังได้เลยเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาใจดี นี่
อืม
ฉันมากินทีไรนะก็ได้กินฟรีตลอดแหละ กินอร่อยนะ
ของฟรีมันดีแบบนี้นี่เองฉันชอบ
กะมาขอกินฟรีทุกวันละสิท่า สั่งเต็มโต๊ะขนาดนั้นอะ
ออน พี่ขอร้องอ่ะ ออนอย่าพูดมากเลยไหม นั่นมันแขกพี่นะ ถ้าเขาได้ยินเข้า เขาจะรู้สึกไง
ได้ยินก็ดีสิจะได้ไม่ต้องมาขอกินฟรี
ออน
เฮ้ย หายไปไหนกันหมดวะ
อ้าวเสี่ยจ๊อบ ลมอะไรพัดมาถึงนี่ครับเนี่ย
ถามมาได้ว่าลมอะไร
งั้น เราไปคุยกันทางนู้นดีกว่านะครับ เชิญครับเสี่ย
กูจะคุยตรงนี้ มึงค้างเงินกูมา5 งวดแล้วนะ
เสี่ยครับ ผมขอเวลาอีก1 อาทิตย์นะครับ
อาทิตย์หนึ่ง เฮ้ย มันบอกอาทิตย์หนึ่งว่ะ มากี่ทีกี่ทีมึงก็พูดว่าอาทิตย์หนึ่ง
เสียครับ ให้เวลาผมนะครับ ผมจะรีบหามาคืนเสียให้เลย
มึงต้องพยายามให้มากกว่านี้ดิวะ ถ้ามึงไม่มีเงินจ่ายเก็บของไปซะ
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ ถ้าแกไล่เราสองคนออกแล้วพวกเราจะไปอยู่ที่ไหน
จะไปอยู่ที่ไหนก็เลือกพวกมึงสองคน มึงอย่าลืมนะว่าผัวมึงเอาโฉนดที่ดินของร้านนี้ มาค้ำประกันยืมเงินกูไว้ ถ้ามึงไม่มีเงิน ก็เก็บข้าวของพวกมึง ไปหัวมาจากร้านนี้
ฝันไปเถอะ ยังไงฉันก็ไม่ยอมยกร้านนี้ให้แกหรอก
ปากดีนักนะ จริงๆมันก็ยังมีหนทางอยู่นะ เฮ้ย
นี่ พวกแกจะทำอะไรอ่ะ
นี่ แกทำอะไรอ่ะปล่อยนะปล่อย พี่ตาลพี่ตาลช่วยฉันด้วยพี่ตาล
เสียครับ ผมขอร้องแล้วครับ ปล่อยแฟนผมเถอะนะครับ
กู จะเอาแฟนมึงอะไปขัดดอก
เสียครับผมว่าแล้วครับเสีย ผมขอร้องแล้วครับเสีย
อย่าเลยแก
เสียครับ จะให้ผมทำอะไรผมยอมทุกอย่างเลยครับ จะให้ผมก้มลงกราบก็ได้นะครับเสียผมขอร้องแล้วครับเสีย นะครับเสีย ผมขอร้องแล้วครับ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
นะครับเสีย
เฮ้ยปล่อย3 วัน กูให้เวลาพวกมึงแค่3 วัน ถ้ามึงไม่มีเงินมาคืนกู กูเอาเมียมึงไปขัดดอกแน่ เฮ้ยไปเว้ย หลบดิวะ
ออนเป็นไรไหมอ่ะเจ็บตรงไหนไหม
เราจะทำไงกันดีอะพี่ตาล
ออน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราต้องหาทางออกได้แน่ เชื่อพี่
เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าอย่างนั้น เราสองคนกลับก่อนนะคะ
ครับ
แก แบบนี้มันจะดีเหรอ
ดีสิ
100 บาทครับ ขอบคุณครับ ออน เดี๋ยวมาช่วยพี่เก็บจานหน่อยสิ นี่น้อง ทำอะไรเนี่ย
เปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ได้ทำอะไรนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน หิวใช่ไหม
โห น่ากินจังเลย
น้อง พี่ถามอะไรหน่อยสิ นี่น้องไปทำอะไรมาทำไมถึง
คือ หนูมาหางานทำในเมืองอะค่ะ ระหว่างทาง หนูทำกระเป๋าตังค์แล้วก็โทรศัพท์หาย ก็เดินมาเรื่อยๆนี่แหละค่ะ เดินมาหลายวันแล้วฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย ฉันก็เลยมาเจอร้านพี่นี่แหละค่ะ
อ๋อ น้อง ถ้าวันหลังไม่มีข้าวกินนะ ก็มากินร้านพี่ เดี๋ยวพี่ให้กินฟรี
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร แค่มื้อนี้ พี่ให้ฉันกินอ่ะฉันก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว อีกอย่าง ฉันก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ฮะ จะกลับบ้านเหรอ แล้วจะกลับยังไงอะ
เดินกลับค่ะ
ฮะ เดินกลับเหรอ
ค่ะ
นี่ พี่ให้ เป็นค่ารถกลับบ้าน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ แค่พี่ให้ฉันกินข้าวเนี่ย ฉันก็ไม่รู้จะตอบแทนพี่ยังไงแล้วค่ะ
เอาไปพี่ให้ ไม่ต้องตอบแทนอะไรหรอกพี่เต็มใจช่วย เก็บไว้
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ช่วยแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ กลับเถอะเตย
พี่ตาล พี่มาดูนี่สิ
ขอบคุณที่พี่เคยช่วยเหลือฉันไว้ ฉันไม่เคยลืมบุญคุณพี่เลยนะคะ พี่เป็นคนจิตใจดี ถ้าหากไม่มีพี่ช่วยฉันในวันนั้น ชีวิตฉันก็คงจะแย่เหมือนกัน ในซองนี้มีเงินอยู่200,000 บาท ถือซะว่าเป็นเงินที่พี่เคยช่วยเหลือฉันไว้นะคะ พี่เอาเงินนี้ไปจ่ายหนี้ให้หมด แล้วส่วนที่เหลือพี่ก็เก็บไว้เป็นทุนต่อนะคะ
ออน ต่อไปเนี่ย เราจะไม่เป็นหนี้ใครแล้วนะ
จริงเหรอพี่ตาล
จริงสิ
พี่หลง พี่อยากรวยมากขนาดนี้เลยเหรอ แม้แต่น้องพี่ก็ยังจะฟันกำไรอ่ะ
ฟันกำไรอะไร นี่เตยพูดเรื่องอะไรอยู่
เตย เราต่างก็เป็นครอบครัวเดียวกัน มีอะไรค่อยๆคุยกันดีกว่านะ
ได้ งั้นพี่อธิบายมาสิ เดือนที่แล้วฉันไปเอาเสื้อผ้ากับพี่มาล็อตหนึ่ง ราคาจริงๆมันก็แค่200,000 บาท แต่พี่กลับขายให้ฉัน400,000นี่พี่ยังเห็นฉันเป็นน้องสาวอยู่ไหม ทำไมพี่ถึงหากำไรจากฉันโหดขนาดนี้อะ
นี่เตย พูดแบบนี้ออกมาได้ไงอะ เตยกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่า
เข้าใจผิดอะไรกัน พวกพี่สองคนร่วมหัวเอาเปรียบฉันใช่ไหม เสียดายที่ฉันอุตส่าห์ไว้ใจพวกพี่สองคน เอาของจากพวกพี่สองคนมาขายตลอด <laughs> นี่ พวกพี่ได้กำไรจากตัวฉันไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วล่ะ
พวกเราไปเอากำไรจากเธอตอนไหน
พี่ไม่ต้องมาตีหน้าซื่อ เพื่อนฉันเขาบอกฉันหมด
เตย สินค้าพวกนี้แกไปเอามาจากไหนเหรอ
ฉันไปเอามาจากพี่ชายของฉันเองอะ ลูกละแค่200,000 บาทเองนะ
แพงขนาดนี้ ยังบอกว่าแค่200,000งั้นเหรอ นี่ แกโดนพี่ชายตัวเองหลอกแล้วล่ะ ของแบบเนี้ยขายแค่100,000ยังมีกำไรเลย พี่ชายแกนี่โหดใช้ได้เลยนะ
เป็นไปไม่ได้อะ พี่หลงเขาเป็นพี่ชายแท้ของฉันเลยนะ
แกนี่มันโง่จริงเลยเตย ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าเพื่อนสนิทของฉันเนี่ย เขาก็ทำงานส่งสินค้าพวกนี้มาจากต่างประเทศเหมือนกัน มีเหรอที่ฉันจะไม่รู้ว่าอีเสื้อผ้าพวกนี้มันราคาเท่าไหร่อ่ะ แกโดนพี่ชายตัวเองหลอกแล้วล่ะ
เตย คนอื่นขายเท่าไหร่พี่ไม่รู้หรอกนะ แต่พี่เป็นพี่ในสายเลือดของเธอ พี่เห็นเธอโตมากับตา พี่จะไปหลอกแกทำไม
ช่างเถอะ ไม่ต้องพูดมากละ ที่ฉันมาในวันนี้ ก็เพื่อจะบอกพี่ ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะไม่เอาเสื้อผ้าจากพี่อีกแล้ว ต่อไปถ้าไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่ต้องติดต่อกันอีกนะ
เตย ระวังโดนคนอื่นเขาหลอกนะ
ต่อให้ฉันโดนหลอกมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกพี่สองคน พี่หลง พี่ต้องช่วยฉันนะ ตอนนี้ฉันจนปัญญาแล้วจริงๆอะนะพี่
พี่ช่วยแกไม่ได้หรอก แกไปหาคนอื่นเถอะ
พี่หลง แต่เราเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันนะ พี่ต้องช่วยฉันสิ
นี่เธอยังมีหน้ามานับญาติกับพี่อีกเหรอ เดือนที่แล้ว เธอพูดอะไรกับพี่ไว้ ลืมไปหมดแล้วเหรอ
ก็ ฉันโดนเพื่อนหลอกนี่คะ ฉันไม่คิดเลยว่าพวกมันจะวางแผนมาหลอกฉันน่ะ สินค้าล็อตนั้นของพวกมันไม่ได้มาตรฐานเลยอะ ตอนนี้ฉันตามหาพวกมันยังไง ก็หาไม่เจอเลย แถมยังติดต่อไม่ได้อีกอะ
หาเขาไม่เจอ แล้วแกมาหาฉันทำไม ในเมื่อแกก็คิดว่าฉันหลอกแกเหมือนกัน
พี่หลง พี่ พอจะยืมเงินให้ฉันไปหมุนหน่อยได้ไหม ตอนนี้ร้านของฉันกำลังจะเจ๊งแล้วอะ เงิน200,000ที่ลงทุนไปขาดทุนยับเลยอะ นี่พี่จะทนเห็นฉันเจ๊งไปแบบนี้จริงๆเหรอ
ใครบ้างที่ทำธุรกิจแล้วไม่เคยขาดทุน ตอนนั้นพี่กับพี่ออนพูดกับเธอดีๆ แต่เธอกลับคิดว่าพวกเราเอาเปรียบเธอ เธอหูเบาไปเชื่อคำพูดคนนอก และยังมาตัดขาดพี่น้องกับฉัน เป็นไงล่ะ ตอนเนี้ย ฉันไม่อยากยุ่งเรื่องอะไรของเธออีกแล้ว
พี่หลง พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ นี่เรื่องเล็กน้อยแค่เนี่ยพี่จำฝังใจขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องให้ฉันเจ๊งก่อนใช่ไหมพี่ถึงจะพอใจอ่ะ
เตย พี่เห็นเธอโตมากับตา เธออยากได้อะไร พี่ก็หามาให้เธอทุกอย่าง ตอนเธอเรียนหนังสือพี่ก็เป็นคนให้ค่าขนม หลังเรียนจบ เธอบอกว่าอย่าเปิดร้านให้กับคนอื่น พี่ก็ลงทุนให้ทุกอย่าง จนเธอมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แล้วเธอก็บอกว่าอยากเอาเสื้อผ้าจากพี่ไปขาย พี่ก็เอาให้เธอโดยไม่คิดกำไรจากเธอเลยสักบาท เอาให้เธอไปขาย พี่ทำทุกอย่างลงไปไม่เคยแคร์อะไรเลย เพราะเราเป็นพี่น้องกัน เราคือครอบครัวเดียวกัน แล้วแกล่ะ มีอะไรผิดใจนิดหน่อย ก็ตามมาด่าถึงหน้าบริษัทพี่ เชื่อคำพูดคนนอกมากกว่าคนเป็นพี่ แบบนี้เขายังเรียกว่าพี่น้องกันอีกเหรอ
ก็เพราะว่าฉันโดนเขาหลอกนี่
เธอไม่ได้โดนเขาหลอกหรอก แต่เธอมันไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักบุญคุณคน เธอคิดว่าพี่จะช่วยเธอ อยู่กับเธอไปตลอด เพราะว่าฉันเป็นพี่ของเธอ สิ่งดีๆที่พี่ทำให้เธอทุกอย่าง เธอก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่พี่ควรทำให้เธอ เธอกลับไปเถอะ ฉันไม่มีน้องอย่างแก ฉันไม่มีน้องอย่างแก ฮัลโหลออน เดี๋ยวหลังเลิกงานเธอเอาเงินไปให้เตย200,000 บาทนะ แต่ออนต้องให้ในนามของออนนะ อย่าบอกว่าพี่ให้